<coughs> ขออภัย <laughs> โอ้ย ขอความเจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้มากับอาการที่ ค่อนข้างจะ ยอบแยบเลย <laughs> อากาศเปลี่ยนตลอดเวลาโยมนะ อากาศเปลี่ยนตลอดเวลาเลย ฉะนั้นระวังรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยนะ สุขภาพใจก็ต้องรักษา อย่าไป ทุกข์วิตกกังวลกับมัน เรื่องอะไรจะเกิดก็เกิดนะ เราห้ามมันไม่ได้ เช่นน้ำท่วมเนี่ยเราห้ามมันไม่ได้เลย <laughs> เราห้ามมันไม่ได้เลย เออ ภัยของธรรมชาติเนาะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วไวนะ ให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วไวก็แล้วกัน อย่าได้ เรื้อรังอยู่นานเลย <laughs> แค่อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ก็แย่แล้วนะ ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้น้ำอ่ะ อาตมาก็ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวเท่าไหร่ ก็รู้รู้อยู่ตามข่าวบ้างนั่นแหละ แต่ก็ ทุกหน่วยงาน ก็ได้ ระดมสรรพกำลังของตัวเองเท่าที่พอจะมี ไปช่วยเหลือกันอยู่นะ ไปช่วยเหลือกันอยู่ คนไทยไม่แล้งน้ำใจ คนไทยไม่แล้งน้ำใจ ใครเดือดร้อนเราก็ช่วยกัน นี่คือนิสัยของคนไทย มีความเมตตา มีความกรุณา ถึงยามเดือดร้อนก็ไม่ทอดทิ้งกัน ช่วยเหลือกันตลอดอาตมาก็ขอเอากำลังใจช่วยนะทุกๆคนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย อย่างดี ผ่านพ้นอุปสรรค ปัญหานี้ไปได้ โดยสวัสดิภาพก็แล้วกัน คราวนี้เราก็มาเรื่อง เรื่องใหม่ขึ้นเรื่องใหม่ เรื่องพญาฉัตรทันจบไปแล้วเมื่อวาน ใครฟังตอนจบไม่ทันก็ไปเปิดคลิปย้อนหลังดูเอานะ <laughs> เพราะว่าคลิปเนี่ยเปิดดูได้ตลอด ตลอด ไม่ว่าจะ ผ่านไปแล้วกี่ปีกี่ปีนึกย้อนกลับมาฟังก็ยังฟังได้ แล้วก็ แนะนำญาติโยมเลยนะ ให้ดูเรียงคลิปนะดูตามวันที่ คลิปแรกคลิปเปิดคลิปเปิดตัวนี่น่าจะเป็น วันที่ยี่สิบสาม พฤษภาคมมั้งยี่สิบสามพฤษภาคม แล้วก็เริ่มมายี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก จนสิ้นเดือนพฤษภาขึ้นเดือนมิถุนา เข้าเดือนกรกฎาสู่เดือนสิงหาจะสิ้นแล้วเนี่ย <laughs> ญาติโยมก็ ฟังต่อเนื่องอย่าไปฟังข้าม ถ้าฟังข้ามแล้วจะไม่รู้เรื่อง เพราะ คลิปของเรามันสั้นเรายังต้อง อยู่ในเงื่อนไขของของทางเจ้าของ YouTube เขาอยู่ ทราบคร่าวๆนะ ทราบคร่าวๆว่าเขาต้อง ใช้เวลาเท่านั้น กี่นาทีก็ไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็มีคนฟังเท่านั้นเท่านั้น มีคนติดตามเท่านั้นเท่านั้น ก็จึงจะ ครบเงื่อนไขครบเงื่อนไขของเขา เนี่ยอาตมาใช้เวลาครั้งละสิบครั้งละ หกเจ็ด นาที หกเจ็ด นาทีเนี่ย ถึงสิ้นปีนี้จะได้ จะได้สิทธิ์นั้นไหม <laughs> จะได้พูดได้ยาวๆกันนี้สักหน่อยนึงนะ พูด ในระยะสั้นๆแค่นี้ก็เดี๋ยวมันก็จะเคยอ่ะ พอพูดยาวใช้เวลามากๆเขาก็พูดไม่เป็นอีกนะ <laughs> เคยพูดแต่สั้นๆสั้นๆพอ พอได้เวลาเยอะๆหน่อยก็พูดไม่ออกอีกไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรอีกนะ มันเป็นนะมันติดเขาเรียกว่ามันติดความเคยชิน ความเคยชินกะเกณฑ์เอาไว้ไม่แต่อาตมาไม่ได้กะเกณฑ์เรื่องไม่ได้กะเกณฑ์ปักธงว่าจะต้องพูดอันนั้นพูดอันนี้นะ คือพูดไปเรื่อยตามสไตล์ของเรืองชัยนี่แหละ บางทีตั้งเขาว่าจะพูดเรื่องนี้แต่พอพูดเรื่อง พอเข้าเรื่องไปแล้วมันแชร์ไปได้อะมันแชร์ไปได้เลยไม่มีทิศไม่มีทาง โยมก็ฟังไปแบบงงๆไปก็แล้วกัน <laughs> แต่ไม่งงหรอกเพราะเพราะว่าทุกเรื่อง ที่เล่าเนี่ย เล่าตามเรื่อง อันนี้เรื่องของพระปริตรเนี่ย อำนาจของพระปริตรอำนาจของพุทธมนต์เนี่ย ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง พญายูงทองละ อ่ายูงทองพระปริตเอ๊ะชื่อภาษาบาลีเขาว่าอะไรโมระปริตเหรอ ชื่อชื่อเรื่องเขาโมระปริตมั้ง จำไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม ไต่ถามคนที่เขายังจำได้ เอาแต่ที่แน่ๆก็คือเรื่องพญายูงทอง พญายูงทองเนี่ยก็อาศัยอยู่ ที่เมืองพาราณสีนั่นแหละนะ ไม่รู้ว่าเหตุเกิด ก่อนหรือหรือหลังพญาฉัตรทัน แต่เป็น พญายูงทองที่สวยงามมาก นะสวยงามมาก แม่บรรยายไม่ไม่ไม่เห็นภาพเลย พญายูงทองนี่ก็มี มีหลายสีเหมือนกันมั้ง นะ เห็นเขาลงในคลิปมา มีสีเขียวสีแดงสีชมพูเขาก็มีอ่ะ อ้าว เจ็ดนาทีไปอีกแล้วอ่ะเนาะ นี่เพิ่งเกริ่นเข้าเรื่องพญายูงทองเนี่ยนะ <laughs> เอาก็เอาไว้ติดตามกันใน พรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ไว้ติดตามกันในวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร